สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา Review นะครับ ตัวคันตกชะโดนะครับ EVERGREEN The Super Staliion RS นะครับ Aurora Edition นะครับ รหัสคันก็จะเป็น IRSC-71MH Aurora นะครับ ก็เดี๋ยวเทียบกับตัวเก่านะ แหวนรุ้งตัวเก่านะเขาเรียกว่าแหวนรุ้งตัวกัน ก็ตัวเก่าก็จะเป็นตัว The Grand Cobra Limited นะครับ รหัสคันก็จะเป็น TKIC นะครับ 611 XMH-BK นะครับ เป็น Black Series นะ ยาว6ฟุต11 นะครับ เดี๋ยวเรามา Review กันนะ Review กัน เดี๋ยวเทียบกันช็อตต่อช็อตนะครับ ช็อตต่อช็อตให้เลือกกันนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวเก่านะครับ ถุงดำดำขีดแดงน่าจะเป็นตัวเก่านะ ตัวด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกก็จะเป็นซองดำแดงแบบนี้นะครับ ครึ่งครึ่งดำครึ่งแดงแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคนะครับ เทียบกันช็อตต่อช็อตนะครับ ตัวของตัว The Grand Cobra ตัวเก่านะครับ ที่เป็นตัว6ฟุต11 นิ้วก็จะยาว6ฟุต11 นิ้วก็คือ2เมตร11เซนนะครับ เป็น 1 ท่อนนะครับ คัน 1 ท่อนนะ หนัก 158 กรัมนะครับ ก็เหยื่อตั้งแต่เหมาะสำหรับเหยื่อตั้งแต่ 10.5 กรัมถึง 112 กรัมนะครับ นะ เวทสายนะครับก็ 10 30 นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาออกจากซองไกด์จะเป็นไทเทเนียม frame ทั้งหมดนะครับ เป็นไทเทเนียม frame ทั้งหมดนะ เป็น tall size นะครับ tall size ไทเทเนียม frame ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ อันนี้ดูจากนอกถุงกันก่อนเลยนะ ดูจากป้ายห้อยกันก่อนเลย ตัวใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะความยาว 2.16 เมตรนะครับ 2.16 เมตร แล้วก็หนัก 138 กรัม เบากว่าตัวเก่านะครับ เบาตัวเก่าก็เวทเหยื่อนะครับ จะเริ่มต้นที่ 10.5 กรัมถึง 84 กรัมนะครับ จะเห็นว่าคันใหม่เนี่ยจะรองรับเหยื่อได้น้ำหนักน้อยกว่านิดนึงนะครับ ก็เทียบกันช็อตต่อช็อตไปเลยนะครับ อันนี้นะ อันนี้อันใหม่นะ คันรุ่นใหม่นะ เวท 12 30 นะครับ นะ เวท 12 30 นะครับ ไกด์เป็น tall size นะครับ เป็นไทเทเนียม tall size นะครับ ไทเทเนียม frame tall size นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวเก่ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต pause วิดีโอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวถอยหลังกลับนิดนึง ครับ เดี๋ยวมาต่อกัน อันนี้ก็คือคันตัวเก่านะครับ ที่ ที่ผมใช้เองนะครับ เป็น นี่ครับเป็นตัวเก่านะ ตัวแกนครอบว่าเห็นไหมเอ่ย จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าเหนือ foregrip เนี่ย ตรงเหนือเขาเหนือแหวนรุ้งเลยเท่าไหร่นะครับ จะได้เป็นตัวตัดสินใจว่า แล้วเราควรจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ ก็ถ่ายคนเดียว มันก็เลยจะคุกคักนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ ขอ reset เบอร์เนียแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ โคนนะครับ เหนือแหวนนะครับ เลขที่ออกนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับ เลขที่ออกนะคือ 11.5 มิลนะครับ เหนือแหวนเนี่ยนะครับ 11.5 นะครับ คีบโดยคร่าวๆนะครับ 11.5 นะ ปลายนะครับ ปลายตรงนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆปลายตรงนี้นะ อยู่ที่ 2.2 นะครับ 2.2 2.1 2.2 นะครับ เดี๋ยวคีบให้ดู เห็นไหมเอ่ย ประมาณ 2.3 นะครับ 2.3 นะ 2.1 2.2 นะ 2.1 เห็นไหมครับ 2.0 ด้วยซ้ำครับ ก็ไกด์นะครับ ตัวเก่าก็จะเป็น ขาคู่ทุกตัวเหมือนกันนะครับ นี่เป็นขาคู่นะ ขาคู่นะครับ ก็พันเหมือนเอ็กคอร์นะครับ มาจนสุดปลายนะครับ อันคือพูดถึงตัวเก่านะครับนี่พูดถึงตัวเก่าเป็นขาคู่หมดเลยนะครับ ก็เป็นงานสัตว์ใหญ่นะ โอเคนะครับ อันนี้ไปนะครับ1คัน ต่อไปเราจะมาดูตัวล่าสุดเนี่ยนะ ตัวนี้นะครับ ชื่อ ตัวใหม่ เรามาดูตัวใหม่กันว่าโคนเท่าไหร่ เพื่อจะได้ตัดสินใจกันนะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึง นะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึง ขออนุญาตเลยครับ คันนี้เป็นคันใหม่ นะ คันใหม่นะครับ ชึบ ก็สิ่งที่ต่างนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือ ตัวคันใหม่ จะเป็น ด้ามก๊อกละ จะเป็นด้ามก๊อกนะครับด้ามก๊อกตรง BC นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามก๊อกนี่เป็น EVA เหมือนเดิมแต่ว่าตัวเก่าจะตัวนี้จะเป็น EVA นะ ก็ นี่นะครับเป็นตัวใหม่นะMade in Japan นะครับ ตัวใหม่ Made in Japan นะ โฟกัสไหมเนี่ย ผมไม่ได้ดูนะว่าโฟกัสหรือเปล่า นะครับเป็น X-Cross เหมือนกันทั้งหมดนะครับเป็น X-Cross เหมือนกันทั้งหมด ไกด์เป็นขาคู่ Torside นะครับ เหมือนกันนะครับ ไกด์เป็นขาคู่ Torside เหมือนกันทุกตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโคนเท่าไหร่ โคนเหนือ reset แล้วนะครับ00แล้วนะ00แล้วนะ เรามาดูกันนะครับ 13.1 นะครับตัวนี้ 13.1 นะเห็นไหม 13.1 นะตรงโคนที่เหนือแหวนรุ้งนะครับ ส่วนปลายนะครับปลายเดี๋ยวเรามาดูกัน ปลายนะครับ ปลายจะอยู่ที่ 2.2 เท่ากันนะครับ 2.1 2.2 นะครับ 1.9 เลยนะปลายนะ 1.9 ด้วยไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะพอดีผมใช้แบบ ของคอนะครับ 1.9 นะ 1.8 1.9 ก็สิ่งที่ เดี๋ยว จับมาคู่กันให้ดูนะครับ ขอปิดหัวเนี้ยแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูคู่กันนะครับเพื่อเทียบกันให้เห็นชัดๆนะ ขออนุญาตนะครับ ก็ถ้าจับเท่ากันแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า เห็นไหมเอ่ย โคนเนี่ยเกือบเท่ากันนะ ระยะของตัว แหวน จะไม่เท่านะครับเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ อย่างนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเห็นชัดหน่อย นี่นะครับโคนมา ระยะก็จะเป็นแบบนี้เทียบกันให้ดูนะครับ อาจจะมีเสียงถนนเสียงรถด้วยนะครับ เทียบกันให้ดูนะครับแบบนี้เลย ตัวบนจะเป็นตัวเก่านะครับตัวล่างจะเป็นตัวใหม่นะก็ ตัวล่างค่อนข้างจะอ้วนกว่านิดนึง นะครับอ้วนกว่านิดนึงนะครับ เนี่ยจับให้เท่าๆเลยนะครับ ตัวล่างอ้วนกว่านิดนึง นะเห็นไหม อันนี้แล้วแต่ความชอบของคนละนะครับ เพราะว่า 12-25 กับ 12-30 นะ ยาวตัวใหม่จะยาวกว่านิดนึงนะครับ ยาวกว่านิดเดียว นะ ก็เดี๋ยวไปตัดสินใจดูนะครับ ว่า จะเลือกตัวเก่าหรือตัวใหม่กันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะ ผมว่าก็ดีทั้งคู่นะ ส่วนใครอยากได้ไหนก็เดี๋ยวไปจัดกันนะครับ ผมมีจำหน่ายนะ ตัวใหม่ราคา 29,999 นะ ไม่รวมส่งนะครับ นัดรับได้นะครับ นัดรับได้แถวรังสิตนะครับ นัดรับได้แถวรังสิตนะ เป็นของใหม่นะครับ นะ ใครสนใจตัวไหนก็ลองทักเข้ามานะครับ สวัสดีครับ